สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ DIZNEW Channel ครับผม ก็ตอนนี้ครับช่องเรามีเปิดให้สมัครสมาชิกนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนราคาใหม่นะครับไม่นิดหน่อยนะปรับเปลี่ยนราคาเยอะเลยนะครับก็จะยัง คงมีนะครับ2ระดับนะครับเป็นระดับนายทหารระดับขุนนางนะครับซึ่งระดับ2ระดับนี้ก็จะได้ใช้ในส่วนของอิโมจินะครับแล้วก็จะมีป้ายชื่อให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกนะก็สำหรับป้ายชื่อสมาชิกนะครับในเดือนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตงตะนะครับหรือซือหมาอี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นเดือนที่2เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของจูล่งนะครับ และประมาณเดือนที่3นะครับหลังๆเลทๆไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นกุนซืออย่างซุนฮกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนป้ายในอนาคตอีกนะฮะในส่วนของ อิโมจินะครับก็จะมีเพิ่มในส่วนของเตียวหุยขึ้นมานะครับน้องใส่หน้ากากคนด้านขวาล่างนี่เองนะฮะซึ่งราคาเนี่ยตอนนี้ก็ไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ราคานะครับ ระดับนะครับนายทหารนะครับ20 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับแล้วก็ระดับขุนนาง35 บาทต่อเดือนครับผมซึ่งทั้ง2ระดับเนี่ยก็ มีสิทธิพิเศษนะครับเท่ากันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันอย่างไรนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับซึ่งทั้ง2ระดับเนี่ยนะครับนอกจากจะได้ใช้ป้ายอีโมจิแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะช่วยโหวตนะครับเวลาผมจะเลือกเล่นเกมไหนนะครับมีเผ่ามีก๊กนะครับหรือมีบุคคลใดให้เล่นนะครับก็จะสามารถ มาโหวตกันได้นะฮะก็ นะครับจะมีสิทธิ์โหวตในตรงนี้แล้วกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ครับ DIZNEW Channel ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่เลือกสนับสนุนช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูเฉยๆนะครับหรือจะเป็นการเลือกเป็นการสมัครสมาชิกนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม